One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้า ช่วงเม้าท์มอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า เลยเที่ยงเลยบ่ายขึ้นมาแล้วนะคะ อากาศก็ 20 องศาได้นะคะ แสงแดดกำลังจ้าค่ะ กำลังอุ่นขึ้นมาเลยทีเดียวสำหรับฝั่งทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะ ถ้า 20 กว่าองศา ถ้าไม่มีก้อนเมฆไม่มีลมก็แจ๊ดเลยทีเดียว เพราะว่าดวงอาทิตย์ทางยุโรปจะอยู่ต่ำมากนะคะ แทบจะจ่อหัวเราเลยก็ว่าได้ค่ะ ถ้า 30 องศาขึ้นไปไม่ต้องบรรยายเลยนะคะ ร้อนเท่ากับ 40 กว่าองศาบ้านเราเลยทีเดียว ลุ้นกันไปกับดินฟ้าอากาศนะคะ เดินทางไปจะฤดูร้อนเต็มที่แล้วนะคะ ฝั่งทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะ กินข้าวเสร็จไปนะคะ มีอะไรมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะ การคบเพื่อนไทย การคบคนไทยในต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ก็ถือว่าเป็นดาบสองคมแล้วกันนะคะ ระวังตัวเอาเองนะคะ การคบใครก็อย่าใจร้อนค่อยคบกันไป ค่อยเรียนรู้นิสัยกันไป ไม่แตกต่างกับการเราคบสามีเรียนรู้คนที่จะมาเป็นคู่ผัวตัวเมียของเรานะคะ วันนี้เห็นเพื่อนเขาแชร์มาให้โตโต้ดูนะครับ เพจต่างถิ่นต่างแดนนี่แหละค่ะ กลโกงกลหลอกลวงเงินทองของกันและกันนี่เยอะมากนะคะ ในต่างถิ่นต่างแดนไม่ใช่ว่าแต่ทางเมืองไทยนะคะ คนไทยในต่างถิ่นต่างแดนนี่แหละค่ะ ที่จะหลอกกันโกงกัน สารพัดเรื่องราวเลยทีเดียวนะคะ คนไทยก็ถือว่าน่ากลัวนะคะ อยู่ตรงไหนก็ช่างเถอะ ถ้าเรามีเพื่อนดีก็ถือว่าดีไป แต่การที่จะคบเพื่อน ยกตัวอย่างอย่างโตโต้เองก็พูดให้ฟังนะคะ แต่ก่อนเพื่อนก็เยอะนะคะ ปีแรกๆก็หมูหมากาไก่ใครเข้ามาเราก็รับหมด วันเกิดทีวันอะไรทีเราก็จัดงานเชิญกันมานะคะ 20-30 คนก็ได้เจอกันนะคะ แต่ไปๆมาๆก็มาช่วงโควิดโคโรนาก็ถือว่าเป็นเรื่องทั้งดีทั้งไม่ดีก็ว่าได้นะคะ โรคภัยไข้เจ็บเราก็ไม่อยากให้เกิดกับใคร แต่ เราได้รู้ว่าเพื่อนเราจะเหลือกี่คนที่ยังคบกันอยู่ เพราะว่าช่วงโควิดโควิด3 ปี 4 ปีมันต้องห่างเหินกัน ไปสมาคมไปชุมนุมไปซุมหัวกันไม่ได้อย่างนี้นะคะ เราก็ยังเหลือคนที่คุยกันทางไลน์บ้างทางเฟซบ้างทาง WhatsApp บ้าง ก็พอได้คุยกันเป็นคนไทยภาษาเดียวกันบางครั้งก็โทรบางครั้งก็แชทคุยนะคะ ตอนเราเปิดรับเพื่อนทุกคนแล้วก็ถือไม่ได้ว่าไม่ดีนะคะ การมาเจอคนไทยในต่างถิ่นต่างแดนใหม่ๆ เราก็ยังพอได้รู้ว่า เรามาใหม่เราต้องหาโรงเรียน จะเรียนโรงเรียนไหน จะซื้อของไทยตรงไหน จะทำอะไรจะหางานหาการที่ไหน บางคนเราเจอคนดีเพื่อนดีคนที่เขามาอยู่ก่อนเราเขาก็แนะนำเราดีนะคะ แต่การคบเพื่อนเราก็ต้องแบ่งรับแบ่งสู้ ใช้วิจารณญาณแล้วก็คิดดีๆ เอาแล้วกันนะคะ ใหม่ๆตัวเองก็ไปโรงเรียนพร้อมกัน2 คน 3 คนเหมือนกันนะครับพอได้โรงเรียนแล้วก็ไปเจอคนไทยกัน พอได้คุยกันพอเลิกเรียนแล้วก็บางครั้งก็มาเป็นสมาคมกาแฟกันร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารไทยก็ว่ากันไปนะครับพอได้นั่งคุยกันภาษาเดียวกัน ถามไถ่เรื่องการเรียนเรื่องทำการบ้านด้วยช่วยกันด้วยนะคะช่วงใหม่ๆนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ พูดตรงๆ ตอนนี้ยังคบอยู่คุยกันอยู่ก็3-4 คนนะคะ แล้วก็เพื่อนต่างประเทศโซนยุโรปเหมือนกันที่เป็นเหมือนกันกับตัวเองก็พอได้คุยกันอยู่3-4 คนเหมือนกัน เพื่อน ต่างประเทศนี่แหละค่ะแชร์เพจมาให้ดูว่าโกงแชร์โกงเงินโกง สารพัดกู้หนี้ยืมสินกันชวนกันเล่นการพนันโอ้ยหลากหลายเรื่องราวนะคะ การคบเพื่อนเราก็เลือกดูดีสำหรับมาดามสายฝอหรือว่ามาดามน้องใหม่ขึ้นใหม่เพิ่งมาอยู่กับสามีติดตามสามีมาปี 2-3 ปีใหม่ๆนี่ก็ค่อยเรียนรู้ไปนะคะ การที่เราไม่มีเพื่อนสมมุติคนที่ไม่มีเพื่อนก็ไม่เป็นไรนะคะ เราอยู่เมืองนอกเมืองนา ส่วนมากสังคมเมืองนอกก็ตัวใครตัวมันอยู่ใครอยู่มันนะคะ เราเข้าสังคมฝรั่ง สังคมกับสามีของเราบางครั้งความสบายใจมันมีเยอะกว่านะคะ คนไทยบางคนก็มองเราตั้งแต่หัวจรดหางการแต่งตัวเอ่ยอะไรเอ่ย มีเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นใส่กันโตโต้เคยเห็นมาหมดแล้วค่ะ ทุกวันนี้เวลาออกไปมีงานสังคมมีงานกลางเมืองวันเกิดในหลวงวันนู่นวันนี้ของประเทศเนเธอร์แลนด์เขาจัดงานใหญ่ๆกลางเมืองเพราะบ้านโตโต้เองก็อยู่กลางเมืองก็ว่าได้นะคะลงไปก็จะเจอพี่คนไทยเพื่อนคนไทยแต่เราเจอตามตลาดตามสถานที่ต่างๆ เราก็ทักทายยกมือไหว้ฮัลโหลพูดคุยอยู่ค่ะ แต่หลากหลายคนก็จะว่าเราอยู่ว่าโอ้ยมุดหัวแต่อยู่ในบ้านนอกอยู่แต่กับสามีไม่ให้ออกมาสังคมไม่ออกมาเฮฮาไม่ออกมาสังสรรค์มาดื่มกับเพื่อนเลย เขาก็จะทักโตโต้แต่โตโต้ก็จะบอกว่าโอ้ยอายุมากแล้วนะส่วนมากก็ไม่ค่อยอยากจะไปไหนมาไหนตัวเองก็ดื่มแอลกอฮอล์ไม่เก่งไม่ค่อยชอบดื่มแอลกอฮอล์สำหรับตัวโตโต้ก็ดีอย่างหนึ่งว่า แอลกอฮอล์เราเคยดื่มเราเคยอยู่สังคมอยู่กับความบันเทิงมาแล้วฝั่งทางเมืองไทยนะคะอยู่ผับอยู่บาร์ทำงานทำเกี่ยวกับร้านอาหารงานคาเฟ่ต่างๆเราเคยทำมาหมดเราก็อยู่กับแอลกอฮอล์มาเราก็อยากจะปรับจะเปลี่ยนนะคะพอ มาอยู่กับแฟน สามีพาดื่มเราก็ดื่มเราพาดื่มสามีก็ดื่มเวลาออกไปงานอย่างนั้นเราก็อาจจะดื่มเบียร์นะคะ3แก้ว4แก้วก็ว่ากันไปพอได้สนุกพอได้คุยกับเพื่อนไปแต่เข้าบ้าน เห็นเพื่อนบางคนอยู่บ้านเขาก็ดื่มกันนะคะก็ไม่ได้ว่านะคะใครมีเงินมีปัญญาดื่มก็ดื่มไปนะคะเขาจะดื่มไวน์ดื่มเหล้าดื่มเบียร์คู่กับอาหารเย็นอะไรของเขาแต่โตโต้ กับแฟนนี้ นานแล้วค่ะที่ในบ้านไม่ค่อยดื่มนอกจากมีคนมาเยี่ยมหรือวันเกิดแฟนหรือวันเกิดโตโต้ในบ้านเราอาจจะดื่มไวน์สักแก้วหรือว่าเบียร์สักขวดพอได้ชนกับเขาแต่สำหรับเหล้าเบียร์ต่างๆก็ตามตู้ตามอะไรก็เยอะอยู่นะคะไม่มีใครกินกันในบ้านมันก็ไม่สนุก แต่พอเราออกไปสังสรรค์ไปเจอใครทีเราก็จะดื่มพอได้คุยไม่ใช่ว่าทุกคนที่เจอเราจะเลิกคุยนะคะคนไทยเราไหว้หมดทักทายหมดเจอคนใหม่คนเก่าถ้ารู้ว่าเป็นคนไทยก็ทักทายอยู่แต่แค่อย่าไปคบกันกินข้าวกินน้ำสนิทชิดเชื้อมากๆรู้ลึกรู้หนาเราพอแล้วค่ะบางครั้งเรารู้เยอะเกินไปมันก็ใช่ว่าดีนะคะเห็นพี่ๆหลากหลายคนหลายประเทศก็คอมเมนต์แฟนคลับ FC โตโต้ก็บอกเหมือนกันนะคะการคบคนต่างประเทศคบคนไทยนี่แหละน่ากลัวกว่าคบฝรั่งเขาก็คงจะเจอหลากหลายประสบการณ์เหมือนกันแต่บางคนถ้าไม่เจอกับตัวเองก็ไม่รู้นะคะแต่รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามที่โตโต้ทำคลิปนู่นคลิปนี้เตือนออกไปก็ประสบการณ์เคยเจอเพื่อนเจอเราเจอคนนั้นเจอคนนี้เจอมันได้ยินมานะคะ ใหม่ๆโตโต้เองก็เคยเล่นแชร์นะคะหลายรอบเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ว่าเป็นเงินวงใหญ่เต็มที่ก็20ยูโรก็ตีเป็น800บาท50ยูโรก็ 2,000 แต่ก็จะเล่นกันแต่คนที่รู้จักจริงๆไม่ถึง10คนก็เหมือนหมุนเงินกันใช้เป็นรายอาทิตย์รายเดือนนะคะแล้วก็ดอกก็จะให้กันบ้างบวกกันไป20ยูโรอะไรก็ว่ากันไปเวลาเปียอะไรนะคะแต่การจะเล่นแชร์เล่นอะไรยืมเงินกู้เงินหรือว่าอะไรกันต่างๆพิจารณาดีๆนะคะยิ่งต่างถิ่นต่างแดนไทยหลอกไทยไทยต้มไทย ใครไทยโกงไทยมันน่ากลัวนะคะ เราก็ ค่อยเรียนรู้ค่อยอ่านเกมคนไปด้วย แต่บางคนก็ดีว่าหางานหาการให้กันทำน้องใหม่มานะพี่แนะนำโรงงานนั้นงานบริษัทนี้งานทำความสะอาดตรงนั้นร้านอาหารตรงนี้ร้านนวดตรงนั้น แนะนำก็ดีแบบนี้ก็ดีนะคะไม่ได้ว่ากันนะคะตรงนั้นแต่เราก็ค่อยเรียนค่อยนี่กันใครดีใครไม่ดีเดี๋ยวเราก็รู้เองถึงเวลามันก็จะค่อยค่อยค่อยคนไหนไลฟ์สไตล์หรือว่านิสัยใจคอเข้ากับเราไม่ได้นะคะบางคนเขาเรียกว่าศีลเสมอกันถึงได้เป็นเพื่อนกันศีลไม่เสมอกันมันก็ถอยออกไปศีลเสมอกันได้มาเป็นผัวเมียกันเข้ากันไม่ได้มันก็ถึงเวลาก็ต้องเลิกลากันไปไปตามกาลเวลานะคะเราอย่าไปยึดติดก็พอไม่ว่าเพื่อนไม่ว่าอะไรทุกวันนี้โตโต้ น้อยมากนะคะที่คบกันอยู่เหลือ 3-4 คนได้เจอบ้างไม่ได้เจอบ้าง และเพื่อนที่เป็นกงเป็นเกย์ก็ 3-4 คนเหมือนกันที่คบกันหลากหลายประเทศอยู่เยอรมันอยู่เบลเยียมอยู่ ทางไอ้นอร์เวย์บ้างสวีเดนบ้างก็มีแต่พอได้คุยกันบางครั้งก็โทรบ้างอะไรบ้าง วันเวลาอายุของเราด้วยอะไรด้วยต่างคนก็ไปตามหน้าที่ของตัวเองตอนที่อยู่เมืองไทยเพื่อนเป็นร้อยๆเลยนะคะแต่มาอยู่ทางนี้ก็ถือว่าน้อยลงแล้วก็เพื่อนทางร้อยเอ็ดบ้านเกิดตัวเองเพื่อนเคยเรียนหนังสือก็เป็นกลุ่มไลน์กรุ๊ปวัดแอปกรุ๊ปก็ยังพอคุยกันอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากจะคบเพื่อนแต่ถ้าเพื่อนดีเราก็ ว่ากันไปนะคะบางคนก็ชวนไปเล่นแต่การพนันทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตัดสินใจเอาเองนะคะเพราะว่าการพนันของเมืองนอกเมืองนาครับทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ทุกเมืองก็จะมีคาสิโน เราก็เข้าได้อยู่ค่ะแต่ก็โชว์บัตรประชาชนโชว์พาสปอร์ตก็เข้าไปนะคะเพราะว่ามันเป็นเศรษฐกิจหลักของบ้านเขานะคะเขาหมุนเงินหมุนอะไรหมุนเศรษฐกิจบ้านเขาเราไปโทษเขาไม่ได้เพราะว่าเราอยากไปเล่นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างโตโต้ก็ รู้จักเพื่อนฝรั่งเหมือนกันเขาก็บอกว่าก็เขามีกล้องจับหมดนั่นแหละเขารู้เทคนิคเขาจะปล่อยให้ใครได้ปล่อยให้ไม่ได้แต่พอเราหลวมตัวเข้าไปมันก็เหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟพอหลวมไปป่อมปุ๊บ ลงไป10 บาทเขาปล่อยให้เราได้50เขาให้เราได้พอลงไป100 200พอไป2 รอบ3 รอบต่อไปเราติด ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยติดไม่เคยเล่นนะคะการพนันแต่มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะย้ำก่อนแล้วกันโตโต้ก็เคยรู้มาก่อนนะคะทางบ้านเราก็เคยเล่นบ้างอะไรบ้างประปรายอยู่ค่ะแต่ถ้าเราไปตรงนั้นเพื่อนบอกว่ามึงก็มาหากูก็ได้ ไม่เล่นก็ได้มานั่งดูเฉยๆมาดื่มเบียร์ดื่มเหล้าดื่มอะไร สนุกสนานตรงนี้เขามีคาเฟ่ด้วยอะไรด้วยเราก็คนมันเคยนะคะถ้าไปเห็นไปอะไรอย่างนั้นเราก็อยากจะหยอดหน้าหยอดหลังจาก5เป็น10 20 30ไปมันก็จะติด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้โตโต้เองไม่เคยเข้านะคะคาสิโนในฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เขามีทุกเมืองใครชวนยังไงจะไปดื่มไปอะไรก็ไม่ไปแต่ก่อนเคยว่าแฟนอยู่เธอก็ไม่รู้ชุบพาฉันไปหน่อย20 30 10 ยูโรพอหอมปากหอมคอ50ก็ได้พาฉันเข้าไปสัมผัสหน่อยฉันอยากเห็นแต่เห็นด้านในเคยเห็นที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะตอนที่ไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ปีที่แล้วนะคะได้เห็นที่เมืองไอ้ มอนเทรอนะคะ ได้เห็นที่ไอ้ นักร้องวงควีนนะคะเขาก็เลย เป็นพิพิธภัณฑ์ของควีนอยู่ในคาสิโนตรงนั้นก็เปิดให้เห็นโอ้ก็ ถือว่าได้เห็นตอนเขานั่งเล่นกันไปแถวเพิ่งได้เห็นครั้งแรกนั่นแหละค่ะสำหรับการพนันหรือว่าที่เขาเล่นการพนันของเมืองนอกเมืองนานะคะแต่ที่มาพูดวันนี้ก็คืออยากจะเตือนนั่นแหละค่ะกลโกงเงินโกงทองกันต่างๆนานาใน ต่างประเทศนี่เยอะมากนะครับเพจทั้งหลายเพจก็แชร์กันทั้งสั่งของซื้อของกันโอนเงินไปไม่ได้ของเสื้อผ้าหน้าผ่อนของกินของอยาก เพราะว่ากลโกงของคนทุกวันนี้ในโลกโซเชียลมีเดียมันเร็วมากนะคะทางเมืองไทยก็โดนหลอกกันเยอะนะคะเมืองนอกก็ยังว่าถ้าเบอร์แปลกๆโตโต้ก็ไม่รับแม้กระทั่งเมืองนอกนะคะถ้าไปเมืองไทยเนี่ยโดนโทรตลอดไปรอบที่แล้ว3 เดือนโดนโทรเป็น10 สายนู่นแหละครับถ้าเป็นเบอร์02หรือเบอร์ไปรษณีย์หรือว่าส่งของมาหรือว่ากรมนู้นกรมนี้ จะไม่รับจะไม่คุยต่อจะวางสายทันทีนะคะเราก็ระมัดระวังนะคะเพราะว่าเขาดูดเงินในแอปเงินแอปธนาคารของกันและกันทุกวันนี้ คนที่เขาเก่งอิเล็กทรอนิกส์เก่งเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์โซเชียลมีเดียต่างๆเขาถือว่าเขาหัวอัจฉริยะที่คนที่เขาจะจ้องโกงคนอื่นเขานะคะ พอมันหายไปแล้วพอเงินทองมันหมดไปเป็นแสนเป็นล้านเป็นหมื่นเป็นอะไรไปแล้วเราจะมาร้องแรกแหกกระเชิงขนาดไหนเราก็ไม่ได้คืนจะไปแจ้งความคนเขาก็แจ้งเป็นพันๆคนล้านคนไปแล้วมันยากกับการติดตามนะคะที่เราเสียดายคือเสียดายเสียดายไม่พอเราเสียใจด้วยเพราะเราทำงานกว่าแต่ละคนจะได้เงินได้ทองยิ่งทำงานเมืองนอกเมืองนามาเหงื่อไม่ท่วมหัวเหงื่อไม่ท่วมหอยจ้างก็ไม่ได้เงินฝรั่งเขานะคะ แต่ถ้าคนโชคดีก็ดีไปสามีเงินถุงเงินถังเป็นเศรษฐงเศรษฐีให้เมียใช้ไม่ต้องทำมาหากินมันก็เป็นโชคของเขาแต่คนส่วนมากที่มาอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้โอกาสได้ทำมาหากินนี่แหละค่ะการคบเพื่อนก็ฝากไว้นะครับดูดีๆระมัดระวังตัวเองนะคะค่อยๆเรียนรู้ไปไม่ใช่ว่าไม่ให้มีเพื่อนเลยนะคะ ยิ่งคนไทยด้วยกันนะคะไทยหลอกไทยไทยโกงไทยใครไทยต้มไทยยิ่งต้องระมัดระวังแต่ไทยช่วยไทยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ถือว่าดีนะคะวันนี้ก็มีเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นประโยชน์บ้างนะคะถือว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกห้ามแล้วกันถือว่าเตือนกันแล้วกันนะคะอยู่คนเดียวอยู่กับแฟนอยู่กับสังคมฝรั่งครอบครัวของแฟนนี่ก็ถือว่าดีแล้วค่ะไปไหนมาไหนตู้ก็ไปกับแฟนไปเที่ยวก็ไปกับแฟนนะคะแฟนก็คอยเตือนอย่างน้อยฝรั่งเขาน้อยคนที่เขาชอบเล่นการพนันไม่มีนะคะเขาบอกว่าของฟรีไม่มีในโลกนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ